คลิปวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องดีๆ ที่ผมได้เรียนรู้จากการเล่น Path of Exile 2 Path of Exile 2 เพิ่งขึ้นลีกใหม่ไปนะครับผมก็ผ่านมาได้ประมาณเกือบเดือนเดือนหนึ่งและตอนณเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ ผมที่เล่นไปแล้วประมาณ 4 ตัวละครแล้วก็ไปถึง End Game ทั้ง 4 ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครเป็นคนละคลาสกันแน่นอนอยู่แล้ว ผมจะมาพูดถึงข้อดีที่ผมรู้สึกได้จากการเล่น Path of Exile 2 ข้อแรกที่ผมรู้สึกเลยก็คือเกมนี้เขาเคารพเวลาของคุณ ด้วยปัจจัยที่ว่าการไปสู่ End Game ที่ไม่นานเกินไป แม้จะเป็นเกม RPG ก็ตามนะครับ ถ้าใครเล่นเกม RPG ไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ออฟไลน์ หรือว่าจะเป็น MMO ก็ตาม จะพบเจอกับสิ่งที่เจอได้ประจำเลยก็คือกว่าจะไปถึง End Game มักจะใช้เวลานาน แต่ Path of Exile 2 เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันไปสู่ End Game ได้ไม่นาน ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะใช้เวลาหลายอาทิตย์หน่อย ถ้าเป็นผู้เล่นที่รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร เป็นผู้เล่นเก่าก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 3-4 วันอาทิตย์หนึ่ง แล้วแต่ว่าคุณมีเวลาเล่นเยอะแค่ไหน แต่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวมันเป็นช่วงเวลาที่กำลังดี คือมันไม่นานเกินไป แล้วก็ไม่เร็วจนเกินไป ผมเลยรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างเคารพเวลาของคุณ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เป็นผู้เล่นขาประจำเป็นผู้เล่นที่ชอบเล่นหลาย ๆ คลาสคุณจะมีเวลาพอสมควรในการที่จะเล่นให้ครบเกือบทุกคลาสเพราะบางคนทำแบบนั้น บางคนเล่นเกมจะชอบเล่นให้ครบทุกคลาสเพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละคลาสเป็นยังไง ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่คุณสามารถทำแบบนั้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลามากเกินไปครับผมคือบางเกมเนี่ยกว่าคุณจะเล่นครบทุกคลาสเนี่ยบางทีใช้เวลาเป็นปีนะครับ อย่างเช่น RO เป็นต้น ผมจะพูดถึง RO บ่อยเพราะเป็นเกมที่ผมเคยเล่นเป็นประจำ คนดูในช่องผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ผมอยู่กับ RO มาเป็น 10 10 ปีนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบหน่อยละกันนะผมจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น RO เป็นเกมอื่นก็ได้ที่เป็น RPG หรือเป็นสไตล์เดียวกัน คุณจะรู้ว่ากว่าจะไปถึง end game ของทุกๆคลาสของแต่ละคลาสเนี่ยโอ้มันใช้เวลานาน แต่เกมนี้ไม่นานขนาดนั้น แล้วก็ผมรู้สึกว่าช่วงเก็บเวลามันกำลังดี การเก็บเลเวลมันไม่ยากเกินไปนะครับผมคือ end game เนี่ยผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันคือเลเวล90 เกิน 90 ขึ้นไปเนี่ยคือผมมองว่าไม่ได้สำคัญและอันนั้นจะเป็นสำหรับคนที่ค่อนข้างจะ hardcore แล้วแต่ว่าผู้เล่นทั่วไปเนี่ยถามว่า 90 end game เนี่ยไปถึงได้ไหมผมว่าไปถึงได้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องลำบากลำบนมากเกินไป ผมคิดว่ามันไปถึงได้ง่าย ผมไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับ patch อะไรมากน้อยแค่ไหนในเรื่อง EXP เพราะว่าผมเล่นครั้งล่าสุดก็คือลีกแรกตอนเกมเปิดแรก ๆ เลย แล้วก็มาเล่นอีกทีที่ลีกนี้ ผมไม่แน่ใจมากนะเพราะผมจำไม่ได้ว่าแต่ก่อนมันขึ้นยากกว่านี้หรือขึ้นง่ายกว่านี้ แต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่ามันเป็นความยากที่กำลังดีนะครับผมไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไป ข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ Path of Exile 2 เป็นเกมที่ ตลาด มันไม่ยึดติดกับมูลค่า ครับผมรู้สึกว่า Developer เกมนี้เนี่ยพัฒนาฟังก์ชันตลาดซื้อขายให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ไม่ได้พยายามมาควบคุมตลาดแต่อย่างใด ถ้าเงินจะเฟ้อก็ปล่อยให้เฟ้อไปตามกลไกตลาดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่ฟาร์มใช่ไหมมันเป็นเกมที่แบบ สู้กับมอนเยอะๆ บาง map เข้าไปสู้มอนเป็นร้อยตัว แน่นอนว่าของมันจะ drop เยอะ มันเป็น element ของความสนุกความสะใจของเกมประเภทนี้อยู่แล้วผมมองแบบนั้น แต่การที่ Developer เขาหรือผู้พัฒนาเกมเขาเนี่ย เขาไม่มายุ่งอะไรมากกับส่วนนี้ คือเขาปล่อยให้ผู้เล่น อยากจะฟาร์มกันจนเงินเฟ้อแค่ไหนในเซิร์ฟเวอร์ก็ฟาร์มไป ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นข้อดี ข้อดียังไง เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าสมมติว่าเงินเฟ้อมากเกินไป แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเงินมาเฟ้อมากเกินไป เราจะลดอัตรา drop ใช่ไหมมันจะเป็นผลเสียกับผู้เล่นใหม่ไปด้วย นะครับผมเลยรู้สึกว่าโอเคที่มันเป็นแบบนี้มันดีแล้ว คือมันได้อย่างก็เสียอย่างเงินจะเฟ้อก็จริงแต่อย่างน้อย มันก็ไม่ไปกระทบกับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าโอเค คุณอาจมาเล่นทีหลัง แล้วพอเงินเฟ้อไปแล้วเขามาปรับลดอัตรา drop อย่างที่ผมบอก นะผมเกิดมาปรับลดอัตรา drop ของ currency เนี่ยมันก็ไม่ดีกับผู้เล่นใหม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันเป็นตลาดที่ไม่ยึดติดกับมูลค่าของของ เพราะฉะนั้นมันจะเฟ้อก็เฟ้อไป ถ้าคนเล่นเยอะมันก็เฟ้อ ถ้าคนเล่นน้อยมันก็ไม่เฟ้อก็แค่นั้น มันเป็นกลไกที่ไม่ควรไปควบคุมแล้วก็ควบคุมไม่ได้ด้วย ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ข้อต่อไปที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีอย่างมาก ซึ่ง ต้องบอกนิดนึงข้อดีข้อนี้ถ้าเกิดเป็นผมสมัยก่อนผมอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นข้อดี ผมอาจจะมองกลับกัน แต่ทุกวันนี้ผมกลับมองว่าเป็นข้อดี ก็คือการขึ้นลีกใหม่ ทุกๆรอบ 3 หรือ 4 เดือน แล้วแต่ว่าเขาจะมาตอนไหน แต่ประมาณเนี้ย3 หรือ 4 เดือนจะขึ้นลีกใหม่ การขึ้นลีกใหม่เนี่ยมันถ้าเกิดพูดกันแบบภาษาเกมออนไลน์บ้านเรา ก็เรียกว่าเหมือนเปิดเซิร์ฟใหม่นั่นแหละ นะครับ แต่การเปิดเซิร์ฟใหม่หรือการขึ้นลีกใหม่ของเกมเกมนี้เนี่ยผมคิดว่ามัน เหมาะสมมันสมดุล ครับผมแต่หลายครั้งเกมฟาร์มแบบ RPG เนี่ยมักจะ ทำให้หลาย ๆ อย่างมันขาดสมดุลเมื่อผ่านไปนานๆ ทั้งของที่ล้นตลาดอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ความจำเจ ความซ้ำซากที่มากขึ้นเรื่อย ๆ ผมมองว่าการขึ้นลีกใหม่ทำให้เกมมันมีการ reset ใหม่ทุก ๆ รอบ และผมรู้สึกว่ามันไม่เร็วเกินไป แล้วก็ ในขณะเดียวกันไม่นานเกินไป เป็น gap ช่วงเวลาที่กำลังดีนะครับผมต้องย้อนมาพูดนิดนึงว่าถ้าเป็นผมเมื่อก่อน ผมอาจจะไม่ชอบอะไรแบบนี้ ผมอาจจะไม่ชอบอะไรที่แบบขึ้นลีกใหม่ ทุก 3-4 เดือนหรือคล้ายๆกับถ้าเกิดพูดแบบภาษา RO ก็คือเปิดเซิร์ฟใหม่ แต่ว่า element ของเกมนี้ผมมองว่าองค์ประกอบมันทำมาแบบนี้แล้วมันกำลังดี เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวไปคือเกมมันเป็นเกมที่ของมัน drop เยอะถ้าพูดจริงๆนะครับผมคุณไปฟาร์ม map end game คุณมีความสามารถความ OP ในการที่จะระเบิด map อะไรแบบนี้มันก็เป็นความสนุกใช่ไหมแล้วความสนุกมันก็จะมาพร้อมกับความที่ของมัน drop เยอะเป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันก็จะทำให้ของมันล้นตลาดใช่ไหม currency ทุกคนก็มีเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในตลาดในเซิร์ฟเวอร์ก็มีเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆ การ reset ใหม่การหรือว่าการขึ้นลีกใหม่เนี่ยแหละ มองว่ามันเป็นข้อดีสำหรับเกมนี้นะผมเฉพาะอย่างยิ่งเลยกับเกมแบบนี้ ที่ผมบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนผมไม่ชอบเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนถ้าผมฟาร์มอะไรมา ผมก็จะยึดติดว่า เอ้ย ผมจะต้องฟาร์มให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้ความคิดผมมันเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน ผมคิดว่าผมไม่ควรไปยึดติดก็เหมือนข้อที่แล้วที่ผมพูดถึงก็คือ ผมไม่ได้ยึดติดกับพวกมูลค่าของที่มีในเกมอีกแล้ว ผมคิดว่าของพวกนั้นมันทำมาเพื่อสนองความสนุกของเราตอบสนองการเล่นของเรามากกว่า เราไม่ควรไปยึดติดว่าเราฟาร์มมาแล้วมันจะต้องอยู่กับเราตลอดไปอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆมันอยู่กับเราตลอดไปนะ เพราะว่ามันขึ้นลีกใหม่ก็จริงมันไม่ได้ลบของเก่า พอมันขึ้นลีกใหม่ทุกลีกก็ไปรวมกันที่ลีก standard ถ้าคุณอยากกลับเล่นคุณก็เล่นได้นะครับ ผมคิดว่าองค์ประกอบแบบนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ดีครับผมจริงๆมันไม่ใช่แค่เกมนี้หรอกแม้แต่Diablo 4ก็เป็นแบบนี้ด้วย ซึ่งแต่ก่อนอย่างที่บอกผมไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ แต่ทุกวันนี้ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็น element ที่ดี เพราะว่าเวลาผมเล่นไปสักเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนในลีกหนึ่งผมจะเริ่มเบื่อ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบผมหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้ผมจะเบื่อเร็ว ผมจะอยากเล่นอย่างอื่นแล้วนะครับผมจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผมจะนั่งจุ่มอยู่กับเกมเดียว หรือว่านั่งจุ่มอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เดียวลีกเดียว ถ้าเกิดเกมนี้เรียกว่าลีกเดียว แล้วก็เล่นเป็นปีอะไรแบบนี้ทุกวันนี้ผมไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าการที่มันขึ้นลีกใหม่ทุกๆรอบ อย่างที่บอกไป 3-4 เดือนเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบที่ดี มันเป็นการ reset ความรู้สึกที่ดี เพราะว่าพอเราเล่นจนเบื่อแล้วอ่ะ เราก็หยุดเล่น ผมทุกวันนี้ก็คือเล่นไปสักเดือนหนึ่ง2เดือน โอเคฟาร์มจน end game แล้วก็หลายๆคนดูใน live stream ผมก็น่าจะเห็นว่าฟาร์มจน end game แล้วก็โอเคเบื่อ เบื่อก็เล่นเกมอื่นอะไรแบบนี้หรือว่าหาอย่างอื่นเล่นอะไรแบบนี้ แต่พอมันขึ้นลีกใหม่เดี๋ยวเราก็จะกลับมาอีกแล้วเราก็จะได้เริ่มต้นใหม่ แล้วมันก็เป็นการ refresh ความรู้สึกใหม่ เพราะว่าเกมนี้เวลามันขึ้นลีกใหม่ มันเป็น patch ใหม่ มันไม่ใช่แค่แบบเปิดเซิร์ฟใหม่เหมือน RO แล้วเป็นทุกอย่างเป็นเหมือนเก่าหมดเลย มันคือขึ้นลีกใหม่แล้ว มีอะไรใหม่เยอะอย่างเช่น skill แบบใหม่ Passive Node แบบใหม่อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมมองว่าการ reset มันก็ดีเพราะว่าเราก็เล่นใหม่มันก็เหมือนเราได้เล่นเกมใหม่อีกรอบหนึ่งนะผมมันอาจจะไม่เป๊ะหรอกแต่ผมตีไปซะว่าเกิน 50% ความรู้สึกของเราในการเล่นลีกใหม่มันเหมือนกับเราได้วนกลับมาเล่นเกมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้สัมผัสประสบการณ์ตั้งแต่ต้นใหม่ครั้งหนึ่งซึ่งมันแตกต่างไปจากรอบก่อนเพราะมันจะมี patch ใหม่มีเนื้อเรื่อง act ใหม่เข้ามาหรือมี detail ใหม่เข้ามาอะไรแบบนี้ ไปสู่เรื่องถัดไปนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็คือ การพัฒนาที่เน้นเรื่อง quality of life นะครับผมสิ่งที่ developer เกมนี้พัฒนาและปรับปรุงเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำไวมาก ก็คือเรื่อง QOL หรือว่า quality of life ทั้งหลาย ที่ทำให้ผู้เล่นเล่นเกมได้สะดวกขึ้น เล่นได้ง่ายขึ้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆปลีกย่อยก็ตาม ซึ่งบอกตรงๆ มักจะเป็นสิ่งที่ developer หลายๆ คนในยุคนี้ชอบมองข้ามแล้วไปสนใจเรื่องอื่นแทนอย่างเช่นเรื่องการตลาด ครับผมแต่ developer เกมนี้ไม่ใช่นะครับผมถ้าคุณติดตามเกมนี้อย่างใกล้ชิด ว่าติดตามสิ่งที่ developer พูดหรือติดตามฟอรัมของเขา คุณจะรู้ว่า developer เกมนี้ทำงานอยู่ตลอดเวลา และเขาสนใจเกมอยู่ตลอดเวลา เขาเหมือนสนุกกับการที่เขาได้ทำเกม ผมรู้สึกแบบนั้น นะครับผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจในเรื่อง detail แม้จะเป็นเรื่องที่ยิบย่อยมากๆนะครับผมซึ่ง ในยุคนี้เราไม่ค่อยเห็นต้องบอกตรงว่าในยุคนี้เราไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วอย่างยิ่งสิ่งที่เขาสนใจมันมักจะเป็นเรื่อง quality of life ก็คือไอ้เรื่องที่ทำให้เราเล่นเกมได้สะดวกขึ้น ทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น ปรับปรุงเมนูให้มันเข้าใจง่ายขึ้น ปรับอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนนี้ผมเรียกว่า quality of life นะครับผมซึ่ง ถ้าใครเล่นลีกแรกมันก็จะรู้แหละว่าเออโอเค มันมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันติดขัดกับการเล่นจริง อย่างเช่น การกดปุ่มหรือเมนูบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่ามันทำมาไม่ดีพอยังต้องปรับปรุงเขาก็ไปปรับปรุงนะผมถ้าเกิดเป็นเกมอื่นก็อาจจะไม่ทำอะไรแบบ ซึ่งก็ไม่ได้เหมารวมกับ Developer ทุกเกมหรอกแต่ว่าเราพูดกันตรงๆในยุคนี้นะครับผมหาอะไรแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วก็ นับว่าเป็นเรื่องดีๆ เรื่องหนึ่งที่ผมได้รู้ได้รับรู้จากการเล่นเกมนี้ Path of Exile 2 เราว่ากันเรื่องต่อไป เรื่องที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากสำหรับคนที่ชอบศึกษาเกม เวลาเล่นแล้วชอบศึกษาในเชิงลึกอย่างจริงจังครับผมก็คือเรื่องที่ว่า เขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับ meta ผู้พัฒนาหรือ Developer ของเกมนี้เป็น พวกที่กล้าที่จะปรับเปลี่ยน meta ของเกมทันที หากมีอะไรที่ OP OP ก็คือย่อมาจากคำว่า overpower หรือว่าเก่งเกินไป หรือว่า คำศัพท์ที่ผมชอบพูดกับเพื่อนผมด้วยกันก็คือ broken เกินไป เขากล้าที่จะปรับไอ้เรื่องพวกนั้นทันที ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะถ้าเกิดว่าพวกผู้พัฒนาไม่สนใจเหตุการณ์พวกนั้นที่เกิดขึ้น ในหลาย ๆ ครั้งมักจะทำให้เกมเกมนั้นตายลงอย่างช้า ๆ และเกมมันก็จะขาดสีสันไป เพราะว่าทุกคนมันจะแห่ไปเล่นอะไรที่เป็น OP กันหมด จนทำให้ความสมดุลโดยรวมของเกมเนี่ยมันหายไป คือจริง ๆ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ถ้าจะมาถามหาความสมดุล มันก็ยากแหละ เพราะมันก็มีคลาสที่แบบรู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าคลาสอื่น แต่อย่างน้อยผมรู้สึกว่ามันยังอยู่ในกรอบเดียวกันตรงที่ว่า Developer เขาพยายามควบคุมไม่ให้มีอะไรที่มันเวอร์วังเกินไป หรืออะไรที่มันรู้สึกว่าขาดสมดุลเกินไปนะครับผมแม้เกมนี้จะไม่มี PVP ก็ตาม ซึ่งผมมองว่ามันไม่มีก็ดีแล้ว เพราะว่าถ้ามี PVP มันก็จะเป็นเรื่องที่วุ่นวายอีกกับการเรื่องมาสนใจ balance นะครับผมซึ่งเขาก็คงไม่สนใจเรื่องพวกนั้น ซึ่งผมก็มองว่าโอเคเป็น direction ที่ถูกต้องอยู่แล้วกับเกมเกมนี้นะครับผมคือถ้าเกิดมันจะมี PVP ผมมองว่ามันก็อาจจะมีได้ แต่ว่าอาจจะมีเป็นแค่สีสัน ไม่ใช่เป็นอะไรที่จริงจัง ไม่ใช่เป็นอะไรที่จะต้องไปปรับ balance อย่างจริงจัง เพราะผมมองว่าเกม RPG หลาย ๆ ครั้ง หรือเกมที่มี element แบบนี้ที่หัวใจหลัก Core System Core Gameplay ของมันคือการสู้กับศัตรูก็คือสู้กับ AI สู้กับศัตรูที่เป็น monster อะไรแบบนี้นะผมเราจะเรียกว่า PVE แล้วกัน เกมที่ Core System มันเป็น PVE เนี่ย แต่หลายครั้งมันมีบางเกมที่ Developer พยายามปรับปรุงเรื่อง PVE ด้วยเพราะบางเกมมีทั้ง PVE และ PVP และเขาพยายามไปโฟกัสกับการที่ให้ PVP มันสมดุล และสุดท้ายสิ่งที่ตามมาก็คือ พอปรับ PVP PVE ก็ขาดความสมดุลไปด้วยนะครับผม ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นกับเกมนี้ ผมก็มองว่าเป็นข้อดีนะครับผม จริง ๆ เรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นดาบสองคมได้เรื่องการปรับเปลี่ยน meta การเปลี่ยนแปลงเนี่ยดาบสองคมยังไงก็คือ หากปรับแบบไม่มีขีดเส้นแบ่งเลยว่าตรงไหนคือความสนุก และตรงไหนคือความ OP ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นเบื่อได้นะครับผมก็คือแบบสมมุติว่า Developer เขาไม่เข้าใจว่า เออ build เนี้ยมันอาจจะเก่งก็จริง แต่ว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องผ่านมากว่าจะเก่งได้นะครับผมมองว่ามันเป็นเส้นแบ่งนะครับผมเส้นแบ่งระหว่างความสนุกกับความ broken นะครับผมความ broken คือ build ที่มันไม่มีข้อเสียเลย ผมจะเรียกว่า broken นะครับผม build ที่มันแบบว่าทำได้ทุกอย่างแล้วก็หลับหูหลับตาเล่น เหมือนกดอยู่ปุ่มเดียวอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆมันก็ยังมีอยู่แหละ แต่มันไม่หนักเท่าตอนลีกแรกนะครับผม ผมมองว่าอันนั้นอ่ะคือเส้นแบ่งของผม แล้วผมรู้สึกว่าโอเค Developer เขามองเส้นแบ่งเดียวกันกับผม ก็คือเขายังแบ่งแยกออกว่าไอ้บิวแบบเนี้ยมันคือสนุกนะ มันคือเล่นแล้วแบบกดหลายปุ่มแล้วมันเป็น combo มันถึง OP กับบิวที่แบบว่า มันกดปุ่มเดียวแล้ว OP แล้วไม่มีอะไรทำร้ายมันได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งมันก็มีการปรับมาอย่างที่บอกตั้งแต่ลีกแรกแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าเวลาเขาปรับอ่ะเขาเข้าใจว่าตรงไหนคือเส้นแบ่งนะครับผมซึ่งว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะอย่างที่บอกมันเป็นดาบสองคมได้นะ เพราะ Developer บางคนเนี่ยแยกไม่ออก ไม่รู้ว่าเส้นแบ่งตรงไหนคือความสนุกกับความ OP แล้วก็ไปปรับอะไรที่ผู้เล่นแบบสนุกอยู่แล้ว แล้วมันมีข้อเสียอยู่แล้วให้มันด้อยลงเนี่ย หลาย ๆ ครั้งมันทำให้ผู้เล่นเซ็ง แล้วก็ทำให้คนเลิกเล่นนะครับผมซึ่งไม่เกิดขึ้นกับเกมนี้ หรือจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าไม่เกิดขึ้นกับเฉพาะผมหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมพูดแบบนี้แล้วกันว่าอาจจากประสบการณ์ของผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับผมในประสบการณ์ส่วนตัวของผม เขาไม่ได้มาปรับอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรปรับ แต่เขาก็ไปปรับอะไรที่ผมมองว่าควรปรับ และโดยเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นการสะท้อนอย่างยิ่งนะครับผมว่าตัว Developer หรือว่าสตูดิโอค่ายเกม GGG เนี่ยเขาเข้าใจเกมของตัวเองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมจากเรื่องที่การมีการปรับ meta ต่างๆ อย่างรวดเร็วว่องไว แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มัน broken เกินไป แล้วก็มาสู่เรื่องสุดท้ายที่ผมรู้สึกได้นะผม แล้วก็เป็นเรื่องดีที่สุดเลยที่ได้รับรู้จากการเล่น Path of Exile 2 นะครับผม ก็คือ Director ที่รักเกม น้อยครั้งในยุคนี้ที่เราจะได้เจอ Director ของเกมที่เรารู้สึกว่าเขารักเกมและอยากสร้างเกมมาให้คนเล่นจริงๆ มากกว่าทำเพื่อธุรกิจเป็นหลักนะครับผมแน่นอนว่าเกมมันก็ต้องเป็นธุรกิจอยู่แล้ว คุณทำเกมมาก็ขายเพื่อเอาไปพัฒนาต่อยอดอะไรนะครับผมก็ว่าไปแล้วแต่พัฒนาต่อยอดเป็นแฟรนไชส์ต่อไปจริงๆ Path of Exile ก็เป็นแฟรนไชส์แล้วว่าเป็นภาค 2 แล้ว หรือจะเอาไปพัฒนาต่อยอดเป็นเกมอื่น ในค่ายของตัวเองอีกก็ว่าไปแต่หลักๆ มันก็คือธุรกิจนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าโอเค คือคุณอาจจะพูดได้ว่าเกมมันเป็นธุรกิจ แต่ทีนี้สัดส่วนมันเป็นยังไงใช่ไหมผมคิดว่า ผู้เล่นเกมทุกคนในยุคนี้สัมผัสได้ว่าเกมไหนมันเป็นธุรกิจเกินไป แล้วเกมไหนมันเป็น passion ผมรู้สึกว่า director ของเกมนี้เขามี passion เขายังเน้นเรื่อง passion นะครับผมก็คือเขาสนใจเกมอ่ะเขาทำเกมมาแล้วเขาทำเพราะเขาอยากทำเกม เขาไม่ได้ทำเกมเพราะเหตุผลเรื่องเงินเป็นหลัก เหตุผลเรื่องเงินมันมีอยู่แล้วนะครับผมทำเกมมามันก็ต้องมีต้นทุน มันก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอด มันก็ต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาไปข้างหน้า แต่ทีนี้ตลาดเกมในยุคนี้หลาย ๆ ครั้งค่ายใหญ่มักจะไปในเรื่องเงินอย่างเดียว คือไม่ได้เอามาเพื่อพัฒนาอะไรที่ผู้เล่นรู้สึกว่าอยากให้มันพัฒนาจริงๆ ค่ายใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดเลย เพราะว่าเขาเอานายทุนมาเป็น CEO ของเกมแล้วหลาย ๆ ครั้ง นายทุนพวกนั้นหรือ director ใครก็ตาม ไม่ได้เล่นเกมด้วยซ้ำนะครับผมมาแค่พูดในเชิงธุรกิจมาแค่บริหารในเชิงของการทำธุรกิจล้วนๆเรื่องเงินล้วนๆแต่ไม่ได้เข้าใจแก่นของเกมจริง ๆ ของความเป็นเกมจริง ๆ ว่าทำไมตลาดเกมมันถึงพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วมันเป็นธุรกิจได้ใหญ่จนทุกวันนี้ แต่ director ของเกมนี้เขาเป็นคนที่เข้าใจนะครับผม director คนนี้ก็คือคนที่ชื่อโจนาธาน ถ้าใครที่อยู่ใน community ของ Path of Exile 2 ก็จะรู้จักคนคนนี้เป็นอย่างดีนะครับผม โจนาธานซึ่งเป็น director ของ Path of Exile 2 เนี่ย คือหนึ่งในคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเขามีpassion กับการทำเกมจริงๆ เขารักเกม เขาอยากสร้างเกมมาให้คนเล่นจริง ๆ เขาสนุกกับการได้สร้างเกมมาให้คนเล่นทำให้ผมนึกถึงยุคก่อนๆ เมื่อสัก 20 กว่าปีที่แล้ว ที่เกมมักจะถูกสร้างโดยคนที่รักเกมจริงๆ นะครับผมมากกว่าการถูกสร้างโดยเหตุผลทางธุรกิจ ถ้าใครย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเป็นคนวัยเดียวกับผมนะครับผมก็น่าจะจำภาพพวกนั้นได้นะครับผมเพราะว่า Developer เกมยุคนั้น มันเหมือนกับตลาดยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึงใช่ไหมตลาดเกมในยุคนั้นมันเหมือนเป็นสิ่งใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วในมุมผมเนี่ยมันเกิดจากการที่มี Developer ที่เขารักเกมจริงๆต่างหากที่มาสร้างเกม ส่วนมากมันไม่ได้เกิดจากการที่อยู่ดีนายทุนอยากจะสร้างเกม ผมคิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ผมคิดว่ามันเป็นพวก Developer ที่รักเกม แล้วทำเกมออกมาแล้ว community ก็ตอบสนอง ด้วยความที่มันเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วย ผมคิดว่าสื่อมันเปลี่ยน คือถ้าเกิดเป็นสัก 50 ปีที่แล้ว ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเกม 50 ปีที่แล้ว 40 ปีที่แล้วอาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นแทน เป็น pop culture ประเภทอื่นแทน แต่ว่า 20 หรือประมาณ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นยุคที่เกมกำลังเติบโต มันเป็นยุคที่คนอย่างผมเมื่อสมัยก่อนตอนยังเป็นเด็กหรือวัยรุ่นนะครับผมทุกคนเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงคนรู้จักในวัยเดียวกัน มักจะสนใจเรื่องเกม เป็นเหมือน hobby ส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกคน มันก็เลยทำให้ตลาดมันเติบโตขึ้น และส่วนหนึ่งเราก็ต้องขอบคุณพวก Developer ที่รักเกมจริงๆ ซึ่งผมมองว่าเขาก็เติบโตมาจากยุคเดียวกัน ก็เลยรักเกมแล้วก็เลยอยากสร้างเกม ผมคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นแล้ว Director ของ Path of Exile 2 คนที่ชื่อโจนาธาน มันก็ให้ไว้แบบนั้นสำหรับผม เพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีfeeling แบบนั้นในการที่อยากจะทำเกมสนุกกับการทำเกมอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับผม เพราะเช่นนั้นผมเลยรู้สึกว่า มันทำให้ Path of Exile 2 เนี่ยเป็นเกมที่ ให้ความรู้สึกที่จริงใจ มากกว่าเกมส่วนมาก ผมใช้คำว่าส่วนมาก เพราะไม่ใช่ทุกเกมบางหลาย ๆ เกมก็ยัง ให้ความรู้สึกที่ดีอยู่นะผมแต่เอาผมพูดว่าส่วนมากในตลาดยุคนี้แล้วกันนะครับผม Path of Exile 2 เป็นเกมที่ให้ความรู้สึกที่จริงใจ ค่อนข้างมาก ถ้าเทียบกับมาตรฐานที่เปลี่ยนไปของธุรกิจเกมในยุคนี้นะครับผม นี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะมาพูดนิดหน่อยในคลิปนี้สำหรับ เรื่องดีๆต่างๆ ที่ผมรับรู้และรู้สึกได้จากการได้เล่น Path of Exile 2 นะครับผมใครเล่นอยู่หรือใครไม่ได้เล่นนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยกันคอมเมนต์คุยกัน นะครับผมใครเล่นอยู่แล้วมีข้อดีอะไรที่คุณนึกออกอีกก็ลองมาคุยกันละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนละกันและเทศสวัสดีนะครับ